มันเหลืองอะมันโดนแดดเยอะป่ะ
โดนแดด
มันต้องทากันแดดป่ะ ย่าต้องทากันแดดป่ะ
อย่าทากันแดด
ย่าต้องทากันแดดหน่อย โอ้ไม่ได้เลยซื้อทำมาแพงย่า ไปเอาไปใช้กันเอาไปใช้ เอา ใช้แล้วก็ หมดกระบอกแหมไล่มันไปอาบน้ำอีก โอ้โหถังขยะ
อ่ะแล้วกระเป๋าเขาไปไหนอ่ะ
จะไปรู้ด้วยไหมล่ะของใช้อยู่ฉันคนเดียว
อ้าวแล้วกระเป๋าแต่งหน้าไปไหนวะ
อะไร ทำอะไรอาบน้ำเลยแล้ว
ก่อนดี
มันจะเที่ยงแล้วนะเธอ
โอ้ย
เร็วๆ
แล้วจะมาเดินไล่อะไร
เอาก่อนให้ไปอาบน้ำเนาะ
เนี่ย ช่วยอะไรนะ
หอบอะไรมา
ถือกล้องดิ
มาดิ มาดิ
คุณไม่บอกผมเลยว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย
เออ อ่ะตรงนี้ก่อน
ทำอะไรนะ
ฮะ
เฮ้ยอุ้ย
ชิบหายแล้วกู ไม่เป็นไรสวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมนะครับเต้ยจากช่อง Newday อีกแล้วนะครับมาแกล้งวันใหม่อีกแล้วนะครับคือวันนี้จะถามว่าแรงไหมวะมันแรงไหมแกล้งเกี่ยวกับเครื่องสำอางแรงใช่ปะ
พอได้นะ พอได้พอได้พอได้
พอได้ใช่ปะอันนี้คือของที่มันจะทาแบบบำรุงอะไรอยู่บ้านนะอันนี้ก็คือแบบว่าชุดพกพาแบบขึ้นรถแบบไปทำงานต่างจังหวัดหรือเดินทางไปทำงานอะไรเงี้ย โอเคก็ของมันจะเยอะมากและแต่งตัวทีนึงก็อย่างที่เรารู้กันผู้หญิงไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปคือถ้าเราตัดปัญหาตรงนี้ออกไปได้อะเวลามันก็จะลดลงใช่ปะไวขึ้นไม่ต้องมาวุ่นวายกับของพวกนี้ไม่ต้องมาแบบเสียเวลาของพวกนี้ผมก็คิดว่าจะทำยังไงดีก็ทิ้งขยะเลยดีกว่า
ทิ้งขยะเลยดีกว่า
นะถ้าเผื่อเอาไปทิ้งขยะเลยดีกว่าตอนนี้มันกำลังอาบน้ำอยู่เดี๋ยวออกมาผมจะดูว่ามันจะไวขึ้นหรือเปล่าในการแต่งตัวมันนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นวันของพ่อบ้านนะครับได้กลับมาแกล้งแม่บ้านแล้วคลิปที่แล้วที่พ่อบ้านแกล้งไปก็คือแกล้งขอไปเที่ยวอันนั้นก็ได้ผลตอบรับดีก็นั่นแหละครับผมก็จะทำต่อไปแต่ตอนนี้เราต้องเอาถุงก่อนเราต้องรีบทำนะเพราะว่าโอ๊ยจริงๆไม่ต้องรีบหรอกอาบน้ำทีนึงผมบางทีผมลืม
ลืมว่าอาบน้
เออมันหายไปนานเลย อ่ะนี่ก็ พูด ทูนขาดเวลาถุงเรามีเยอะ
ำเบาๆหน่อย
ฮะ
เบาๆหน่อย
อย่าดราม่านะอย่าดราม่านะอันนี้ผมทำแค่ของแฟนผมนะอย่าดราม่าแบบว่าอุ้ยพี่เต้ยของมันเป็นของใช้ของผู้หญิงไปทำแรง เดี๋ยวมันเสียหายอ่านี่อะไรไม่รู้เนี่ยแม่งแท่งๆเยอะชิบหายคุณนึกว่าไปเรียนวาดรูปแต่หมดแปรงตัดสีเนี่ยคืออะไรโอ้โหช่างศิลปะบางคนอายนะผู้หญิงอะไป
ไปไหน
เอาไปทิ้ง อ่ะนี่ทุกคนเห็นไหม ราวผ้าฝากไปติดตามเพจนี้แล้วกันวันใหม่มันจะอัพเสื้อผ้าที่มันใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้มันท้องใหญ่แล้วเดี๋ยวฝากไปติดตามเพจวันใหม่ด้วยนะครับชื่อวันใหม่นัชชานะครับเดี๋ยวจะอัพลงนี้แล้วก็ใครอยากได้เสื้อผ้าของวันใหม่หรือของผมนะครับจะมีกางเกงยีนของผมด้วยไปดูกันได้ที่เพจนะครับไปตอนนี้ดำเนินการต่อ
แวะ
มามามาแวะแวะโฆษณามันหน่อยเฮ้ยจานบอม
อะไร
ทำไมหญ้าเดี๋ยวนี้มันเหลืองจังวะหญ้ามันเหลืองอะมันโดนแดดเยอะปะ
โดนแดด
มันต้องทากันแดดปะ หญ้าต้องทากันแดดปะ
หญ้าทากันแดด
หญ้าต้องทากันแดดหน่อย โอ้ไม่ได้เลยซื้อทำมาแพงหญ้านะ
นี่ไอเนี่ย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 เครื่องตัดหญ้าอยู่นานแล้วกันแดดแล้วเนี่ย
เอาเอาเอากันแดดหน่อย โอ้โหไม่ได้เลยอยู่นานแล้วเนี่ยเออมันต้องบำรุงด้วยมันบอกว่าตัวนี้มันซื้อมาเจ็ดแปดร้อยนะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยมันหญ้าดำหมดหาเอ้ยตากแดดเอาหญ้ากระทาไปเอา อืมอืม อืมคือเราเราทำสวนแล้วนะหนึ่งข้อหนึ่งเลยคำนึงถึงก็คือเราทำแล้วเราต้องดูแลนะโอ้แดดร้อนเหลือเกิน อันนี้อะไรอ่ะ เอส พี เอส ห้าสิบกันแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
อันกันอะไรอ่ะ
ทากันแดดให้ยาก อ่า เดี๋ยวคอยดูนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ตาย ตาย
เออ ไปเอาไปใช้กันเอาไปใช้ เอา ใช้แล้วก็ หมดก็บอก เอานี่ ทำไมทั่วถึงนะ เอาทาโปงทาปากบางทีย่าตัวเมีย เอามึง แข่งตลับเหรอนี่เอาเออ ใส่ถุงน้ำเหี้ยอะไรไปเนี่ย
ไม่รู้บอกกันไปทิ้งถังขยะ
ไป ไป นี่เอาอันนี้ไปทิ้งถังขยะ โอ้ยโอนเขาลงอ่ะ จะเป็นลม คิดว่ามันใหม่มันจะหัวร้อนปะ
จะมาหัวร้อนเลยตรงนี้แหละ
ไปทุกคน โอ้ยเหนื่อย ดูแลบ้านดูแลนู่นดูแลนี่ ไล่มันไปอาบน้ำอีก โอ้โหถังขยะ เอามาดิมึงอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปรอดูวันใหม่นะผมจะเอากล้องไปตั้งตอนที่มันออกมาจะแต่งตัวแล้วไม่ไม่เจอเครื่องสำอางแล้วกันอีก ประมาณครึ่งชั่วโมงอะออกมาอาบน้ำทีตัวเปื่อยหมดอะแล้วไปดูกันว่ามันจะหัวร้อนหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะตอนเรามันออกมาข้างนอกเดี๋ยวรอถ่ายตรงห้องจันบอมให้หน่อยนะแล้วก็ให้มันมาเห็นหญ้าอันสวยงามของเรานะครับโอเคไปไปดูกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย
Five minutes later.
นานจัง
สระผมไง
มันนานเกิน
ก็สระผมไงไม่ได้สระทุกวันซะหน่อย
อะไรมัน เออถ้าอาบเสร็จแล้วทีเดียวเลยมันก็จบมันก็ต้องเป่าผมน้ำได้
แล้ว สรุปพอดีเขาจะได้แต่งตัว
หมดแล้วนะ
เอาไปเก็บไว้ดิ เฮ้อ
เดี๋ยวก็
รีบอยู่จ้ารีบ
ปวดเอวช่วงนี้
ไม่ได้ใช้งานทำไมปวดเอว
ไปใช้กับคนอื่น
ว้าว มึงเอาเวลาไหนไปก่อน
แข็ง เวลาเขาเยอะแยะเขาจะไปอะเธอหิวข้าวแล้ว
มึงเพิ่งนั่งกินเมื่อกี้นี้มึงบ้าปะเนี่ย
ทีมงานหิวแล้วต้องหาทีมงานไป
โอ้โห
และนี่อะไรกัน
ของเมื่อวานไม่ได้เก็บ
กินก็วางไว้ทั่วหมด
ยังไม่ได้เก็บอ่ะเธอเห็นเธอก็เก็บให้หน่อยสิ
ไม่เห็น
ไม่ใช่รอแต่เขาเก็บอ่ะเธอก็ช่วยเขาเก็บบ้างดิ
อ่ะกินกินเองก็เก็บเองสิ
อ้าวที่เวลาเธอกินเขายังเก็บให้เลยอ้าวแล้วกระเป๋าเขาไปไหนอ่ะ
จะไปรู้ด้วยไหมล่ะของใช้อยู่ฉันคนเดียว
อ้าวแล้วกระเป๋าแต่งหน้าไปไหนวะ ไม่ได้ไปไหนนะ
รีบให้หน่อยนะ
รีบอะไร
ก็ต้องมีธุระไปทำข้างนอกอีกเนี่ย
ก็รู้ไงแล้วเธอเห็นกระเป๋าแต่งหน้าเขาไหม
จะเห็นได้ยังไงก็เธอใช้อยู่คนเดียวไม่ได้ใช้กับเธอ
ไปไหนวะ ครีมก็ไม่มี
ครีมอะไรอีกอะ
ครีมทาตัว
ก็พี่อาบเสร็จพี่ก็ยังทาอยู่เลย
เอาไว้ไหน
เอาไว้ไหนคืออะไร
ทาเสร็จแล้วเอาไว้ไหน
ก็วางไว้ที่เดิมของพี่มีแค่อย่างเดียวพอมันเยอะก็หาไม่เจออย่างนี้แหละบนลงบนรถอะเอาลงมาหรือยัง
ไม่ได้เอาไป กระเป๋าแต่งหน้าไปไหนวะ
ไม่รู้ ไม่ต้องแต่งหรอกไปอย่างนี้เลยก็ได้
ไปไหน
ไปคุยแป๊บเดียว
สภาพขอโทษค่ะแป๊บนึงครีมทาผิวก็ไม่มีเอ้า มันหายไปไหนอะ
อะไรมองทำไม
เธอมีพิรุธ
พิรุธอะไรเปล่าไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเอาแต่งหน้าไปไว้ไหนรีบๆอยู่
ไม่มี
อะไร มีพิรุธ
สงสัยสงสัย
พี่เติ้ลมีพิรุธ
ไม่มีไม่มี อะไรวะ
พิรุธออกเยอะมากอยู่ไหน แล้วเวลานั้นก็มาเร่ง
ไปก่อนนะ
อยู่ไหน
ไม่รู้
เอามา แล้วดูสภาพอยู่ดิเนี่ย
เอออะไรล่ะเอาอะไรล่ะเออไปดูข้างนอกก่อนไปดูข้างนอกไป
เล่นอะไรแผลงๆอีกแล้ว
ไปดูไปดูข้างนอกก่อนหน่อย
เล่นอะไรแผลงๆอีกแล้ว
ว่าเขาเห็นเธอล่าสุดมันอยู่ข้างนอกนะ
ไม่ใช่แล้ว
อย่ามอง เจอเปล่าเอ้า
อะไร
รู้ไหมปลูกครีมไม่อยู่ตรงสนามหญ้าวะจะมองไปเล่นเหรอ
เปล่า
เอา
อะไร เอ้า
พี่เต้ย แล้วดูสภาพดิ
แล้วถ่าย แล้วถ่ายทำไมสองตัว อะไร
โอ้
ไม่หญ้ามันโดนแดดไง
โหกระจายขนาดนั้นเลย
หญ้ามันโดนแดด
โอ้เล่นอะไรเนี่ย
ไม่กันตอนนี้ช่วงนี้แดดมันร้อนใช่ไหมล่ะ
ก็แหละร้อนเรามันเล่นอะไรเนี่ย
เอาแดดมันร้อนก็ต้องอันนี้ดิทาครีมกันดงกันแดดให้หญ้าอะไรเงี้ย
เก็บเลยเก็บเลย ช่วยกันเก็บ มันร้อนเนี่ยโอ้ยแดดมันร้อน
ก็เก็บเองดิของตัวเองอ่ะ
เก็บเดี๋ยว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 กูจะให้ เอฟ ซี ด่าให้คลิปนี้นะเดี๋ยวก่อนนะให้คนท้องมาเดินตากแดดนะ
โอ้โห คนคนท้องนี่เจอแดดไม่ได้
เออ อ้าวก็แดดดิตอนนี้มันแดดตอนไหนแดดตอนเที่ยงตอนบ่ายนี้มันก็ร้อนไหมเก็บ
เฮ้ยทองอยู่
นี่ ห่วย
อ่ะอ่ะช่วยอ่ะ
แล้วก็เป๋าแต่งหน้าอยู่ไหน
อ่ะอ่ะช่วย
ด่ามันดิมันใช่เรื่องเล่นไหมเนี่ยด่ามันดิแล้วให้คนท้องมาก้งๆเงยๆเนี่ยแล้วตากแดดร้อนๆเนี่ยมันใช่เรื่องไหม ทำไมมันมึนอย่างนี้วะ แล้วก็บอกแต่งหน้าอยู่ไหนอุ้ย
เฮ้ยกระเป๋าแต่งหน้าอยู่กระเป๋าแต่งหน้าไม่ตากแดดเก็บไว้ให้แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
นู่น
ไหนไหน
นู่น
ถังขยะ
เออ
มึงเก็บใส่ถังขยะ
เออ ทำไมอ่ะ
เก็บกระเป๋าแต่งหน้าใส่ถังขยะ
อ่ะ
ฉันให้ตายเสียยังดีกว่า
โอ้ เก็บเลย มาเก็บเลย
โอ้
โอ้ยเก็บขึ้นเลย
เฮ้ยเบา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 
เก็บเข้ามาให้ด้วยนะ
เก็บเองดินี่เดี๋ยวถ้าไม่เห็นว่าถ่ายคลิปอยู่นะได้เก็บเองแน่หน่อย
เก็บมาให้เลยนะ เร็วๆเลยจะไปธุระ เร็วกว่านี้
ถ้าไม่ติดมาถ่ายคลิปนะมึงโดนกู
เร็วๆ
เออรู้แล้ว อะไรกูห่อถูกไหมให้ไม่ต้องกลัวหรอกเล่นอะไรให้มันรู้ขอบเขตเข้าใจปะไม่ใช่แบบเล่นเลยเถิดไป
จุกกระปกไหมนะ เก็บเอามา
ทุกคนผมว่าผมผมร้อน ผมร้อน
มันร้อนไหมล่ะเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ขอโทษพี่เต้ยก่อน
แล้วตัวเตะแป้งเขาเมื่อกี้มันไม่แตกไปแล้วหรอ
โอ้ย ไม่แตกแล้วมันแตกตรงนู้นไปหมดแล้ว ทำไมอ่ะพอมันแตกปุ๊บเดี๋ยวกูก็ต้องซื้อให้ใหม่เออ
เอามา
อันนี้มาเก็บนี้ด้วยว่าอยู่แล้วภาพสุดท้ายมันต้องเป็นแบบนี้ เอาไปเองเลย
ถึงว่าก็เข้าไปในห้องดิ
โอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเป็นไง
มาดูสภาพหนูดิ
ความใจกันเฮ้ยมึงอย่าพูดดิพูดหยุดเฮ้ย เออครับครับครับพูดได้ครับครับพูด
มาดูสภาพหนูดิ
พูดเลยครับพูดเลยก็ฝากกดไลค์เออฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาจริงคือความในใจของผมคืออยากให้วันใหม่ออกกำลังกายบ้างไม่ใช่แบบนอนอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เป็นกำลังใจของพ่อบ้านหน่อยครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรบอกได้เลยนะคอมเมนต์ เอามาเกาตูดเลยทีนี้ แหมพอพอบอกจะซื้อให้ใหม่นะยิ้ม
หิวข้าวมาด้วยนะ
ทิ้งเลยไหมได้ซื้อใหม่หมดเลยเอาปะ
เปลืองตังค์เพิ่งซื้อมา
นี่
ตังค์มึงก็ตังค์กู
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
Everybody shake it, baby.